สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ที่เป็นวันที่1มกราคมปี 2021 แล้ว ขอบพระคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้ผ่านพ้นปี 2020 มาด้วยพระคุณของพระเจ้า และในปี 2021 นี้ เราเองจะเดินต่อไปด้วยการทรงนำและด้วยพระเมตตาและพระคุณของพระเจ้าต่อไป ช่วงที่ผ่านมาเราได้ทำหัวข้อเกี่ยวกับการอธิษฐานเผื่อลูกหลานของเรา ในวันนี้เราจะยังอยู่ในหัวข้อ โดยจะอยู่ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่2ข้อที่52บอกว่า พระเยซูก็ได้จำเริญขึ้นในด้านสติปัญญาในด้านร่างกายและเป็นที่ชอบจำเพาะพระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งปวง ในพระคัมภีร์ตั้งแต่ลูกาบทที่2ข้อ41ไปจนถึงข้อที่52เป็นเหตุการณ์ที่ครอบครัวของพระเยซู ได้ขึ้นไปที่เยรูซาเล็มเพื่อจะไปเทศกาลปัสกาซึ่งเวลานั้นพระเยซูคริสต์อายุ12ปีแล้ว เมื่องานเลี้ยงจบแล้วเนี่ย ทุกคนก็กลับมาแต่ มารีและโยเซฟหาพระเยซูไม่เจอจึงกลับไปตามหา ผ่านไปได้3วันก็พบพระเยซูอยู่ที่พระวิหารท่ามกลางพวกอาจารย์ทั้งฟังแล้วก็ไต่ถามอาจารย์อยู่พวกเขาก็ประหลาดใจในสติปัญญาและคำตอบของพระเยซู แล้ว นี่จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นถึงว่า ตั้งแต่พระเยซูอายุ12เองพระองค์ก็มีจิตใจที่แสวงหา พระวจนะของพระเจ้าอยากเรียนรู้อยากเข้าใจพระวจนะของพระองค์ ซึ่งนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก ที่เราเองจะสนับสนุนลูกหลานของเราที่จะมีชีวิตในพระเจ้าให้ดีมากยิ่งขึ้นในปี 21 นี้ หากว่าเราไม่มีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกันกับลูกให้เราได้ใช้เวลาอธิษฐานด้วยกันหากเราไม่มีโอกาสได้ใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์กับลูกในปีนี้เราตั้งใจว่าเราจะใช้เวลาที่จะ อธิษฐานและอ่านพระคัมภีร์กับลูกด้วยกัน แล้วก็เรียนรู้จากแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ที่บอกว่า อยากให้ลูกหลานของเราเติบโตขึ้นในด้านสติปัญญาและความเข้าใจในการเรียนรู้ฝ่ายโลกนี้และที่สำคัญคือสติปัญญาที่รู้จักกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและร่างกายของลูกหลานของเราก็จะแข็งแรงด้วย และเขาที่สำคัญที่สุดเป็นที่ชอบจำเพาะพระเจ้า และเขาเองเป็นที่รักและถูกรัก ของคนทั้งปวงที่เขาไปพบไปเจอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆของเขาหรือคุณครูที่โรงเรียน ให้เราจะยังคงอธิษฐานเผื่อลูกหลานของเราต่อไป และให้ความสำคัญกับการที่ลูกหลานของเราเองจะมีชีวิตที่เติบโตขึ้นมาตามแบบอย่างพระเยซูคริสต์เหมือนกัน เวลานี้ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่ลูกหลานของเรา ได้เติบโตขึ้นมาในด้านร่างกาย สุขภาพแข็งแรง แต่ ข้าพระองค์ทูลต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตาที่เขาเองจะมี สติปัญญา ในการที่จะรู้จักกับพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของปัญญา ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกหลานสามารถเรียนรู้ที่โรงเรียนมีความเข้าใจ ขอพระเจ้าเมตตาในบางบทเรียนบางวิชาที่เขาไม่เข้าใจ ขอประทานสติปัญญาความเข้าใจในการเรียนรู้แก่เขา และที่สำคัญมากไปกว่านั้น คือการที่เขาจะมีสติปัญญาที่ยำเกรงพระเจ้า สติปัญญาที่เขาแยกแยะออกว่าสิ่งใดที่ถูกเขาจะทำ สิ่งใดที่ไม่ถูกเขาจะไม่ทำ ขอพระเจ้าทรงเมตตาเมื่อเขามีชีวิตที่ดีที่เขาเป็นที่ชอบจำเพาะพระเจ้า เขาจะมีชีวิตที่แสดงออกในความเชื่อที่มั่นคง และมีความสัมพันธ์ที่เขามีต่อพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งเหนือกว่าสิ่งอื่นใดในชีวิต และที่สำคัญความเชื่อของเขานั้นก็จะแสดงออกมา เป็นหัวใจที่มีความรักต่อพระเจ้าสูงสุด แล้วก็ หัวใจนี้จะมีความรักที่จะหลั่งไหลไปสู่ผู้อื่น หัวใจที่เต็มใจ หัวใจที่จะยินดีทำเพื่อผู้อื่น แล้วก็ให้เขาเองดำเนินชีวิตทุกวัน ในการทรงนำของพระองค์ ให้เขามีจิตใจที่แสวงหาพระเจ้า และต่อหน้าคนทั้งปวง เขาเอง เป็นที่รักและถูกรัก ของคนอื่นๆที่เขาได้พบเจอ เพราะเขามีชีวิตที่ดี พระองค์เจ้าข้าลูกทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ลูกหลานของเราตลอดปีนี้เป็นต้นไป ขอให้เขาเองจำเริญขึ้น โดยมีองค์พระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างในด้านสติปัญญา ในด้านร่างกาย เป็นที่ชอบจำเพาะพระเจ้า และต่อหน้าคนทั้งปวง ลูกจึงทูลขอต่อพระองค์เจ้า อธิษฐานต่อพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน